อัสดีบทสูตรสกุลเนาะตอนนี้เราก็จะได้มาถึงขั้นตอนคานคูงแล้วนะ <c oughs> พี่น้องเนาะจุดคานโค้เนาะสะพ่อคานลอยเนาเนาะลักษณะเลยเนาะพี่น้องเนาะมีการใส่เดี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็นจุดคานอีกคานนึงนะพี่น้องเนาะเราจะได้ยับบางหน้าหนึ่งเนาะเพราะว่าเราจะมีคานอยู่นี่เนาะพี่น้นะ <c oughs> นองเนาะคนะานนึงเนะาะเราจะได้มาก่อเลียบสดางเรียบเลยนะพี่น้องเนาะที่การมัดคานคูงนั่เนาะ ลักษณะขั้นตอนการใส่ยาย่ฟอกก็ชิลักษณะเนาะพี่น้องเนาะจะมีความยากพอสมควรเนาะมจะได้เป็นการหั่นฟอกน้อพี่น้องเนาะการใส่เขาเนาะลักษณะเนาะเขาจะเอาระยะเท่าไรเนาะจะมัดแบบนเัาจะมาตั้งเส้นไม้ตรีดน้อพี่น้องเนาะเขาจะเอาไม้ล็อกไว้หลุ่มก่อนเนาะการตัด้อเเนนนาะะักหพี่งเนาะ ว่ากันจะทะลึ่พี่น้องตัวนี้เขาจะใส่พี่กุ้คานทั่วไปเนาะเพราะว่ามันจะมีนเป็นคานโค้งนะพี่น้องเัาจะใส่ยูสิบเซีนเลยเนาะสำปะตัวนี้เนาะน่ากัน้านเ้าพี่น้องเนาะมานลักษณะสี่เหลี่ยมขนมพี่น้องเนาะเริ่มทำกันเลยขั้นตอนวิธีการพัฒนาสัตว์เดี๋ยวน้องถ้ามันขนาดยังไงอนพี่น้องเนาะ มัดทางทื่เลี้ยห์จะยกขึ้นเราพี่น้องเนาะบอกทตั้งอยูก็ได้อยเ่ไหนาะพี่น้องลักษณะการมัดเนาะจะได้ที่คนเอาพี่น้องเนาะการมัดง่ายเนาะพี่น้องเนาะวิธีการมัดเนาะเขาจะมัดไฝ่เดียวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาจะบูมัดไฝ่นั่นมาเนาะเพราะว่าลีเขาจะให้มันถืงเข้าไปทางด้านในเนาะพี่น้องเนาะเขาบอให้ออกมาข้างนอกเนาะเพราะว่าข้างนอกเขาจะมีขีดจำกัดแล้วเนาะ าจะให้ไปยไปทางด,าด้านในแล้วเราพี่น้องเนาะกันมัดเหล็กเขาเนาะมัดกระาักษนาองเนาะมีการมัดเอาแลเซบเนรพี่น้องเนาะมีการมัดเาอาเ,นนอนะา,เา,าจะหานออกมาให้ตามจำนวนนะ ขั้นตอนการมัดจะมัดลักษณะนในกรณอพีนอเนาะเฮ้ยเนาะก่อนวิธีการมัดเพิ่นจุดโค้งใน่น้องเนาะจุดนี้เนาะลักษณะในีะพ่น้องเนาะการมัดเนาะบั้นี้เราจะมามัดที่เครื่องตัวนี้ใน่น้องเนาะมัดเครื่องตัวนี้แล้วเนาะเราจะเอา ปอกทางด้านลู่เนี่มาวางวันนี้ก็น้ำไปน็อตนะจะเป็นการมันง่ายเนาะเโอ้อยทนำะก,กนันเลยเนาะกาดไสมาครับทำเลยไปน็อตเลยวันนะี้เนาะวันนี้ก็ไปน็อตนะจุดทึ่งเนานะให้เครื่องไม้ตัวนี้นะพี่น้องเนาะจะหานให้มันครึ่งก่นะอนเนาะเราจะได้ไล่ไลไลมัดเป็นมหลังเนาะฝันการซนะีราารมัด ว่าทางลุ่มมันจะบ่มีพื้นเนาะพี่น้องเนาะมันจะมัดงาแค่นั้หน,น่อยเนาะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนะเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะมีการมัดเนาะมัดจุดคานโค้งเนาะมัดตำแหน่มัน,ง,น,มนง่ายเนาะต้องเห็นลักษณะนลายเลยนะพี่น้องเนาะคือลั๊กเลยเนาะพี่น้องเนาะวิธ <c oughs> ีการใส่เนาะบัดนี้เขาจะมาล็อกที่ตัวต่อมาเนาะพี่น้องเนาะล็อกตัวนี้ก่อนเนาะจะเป็นการง่ายที่สุดเลยเนาะ จะได้ทางลุมเราจะเราจะมัดลักษณะเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จะมีการเน่งติ่งเนาะมีการมัดเนาะว่ากันเสร็จเลเนาะถ้าจะมัดคือเรื่องนี้มันจะตูดไปต้ดมาเนาะพี่น้องเนาะเราจะมัดลักษณาเลยเนาะมีการมัดเขาจะเป็นการง่ายที่สุดเลยเนาะมีเลยเนาะว่ากันเสร็จเลยเราพี่น้องเนาะลักษณะเนาะพี่น้องเนาะจะมาเลยเนาะ จะจับเป็นแต่ละชุดกนได้พี่น้องเนาะจะได้มัดไล่ใบบาดเดี่ยวมันจึงจึงจะง่ายนะพี่น้องเนาะจะได้มัดจุดลักษณะนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวนะมัดบอกง่ายที่สุดเนาะวันนี้เนาะวันนี้เอาจะย้ายไม้ตัวนี้เนาะเพราะว่าเขาจะเป็นไม้วางไว้ซื่อๆเนาะลักษณะเดี๋ยวพี่น้องเนาจะมัดตัวนี้ตัวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะวันี้เนาะวันนี้เขาจะมาหั่นไปตัวพี่น้องเนาะเป็นแต่ละจุดเนาะ

จุดท like nah, ี่ว่ามีไม้เหาเนาะพี่น้องเนาะเขาจะมัดตามนีดไปก่อนเนาะมีการมัดเนาะไม้ทางขื้นที่เัาวางไว้เนาะมันจะเป็นการมัดง่ายเนาะให้มันยุ่งครึ่งๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมันจะยุ่งตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะไม้เขาจะยุ่งตรงนี้เขาจะมัดครึ่งนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะในกล่องเนาะเพราะว่าระยะเนาะเขาจะหามัที่พอในกล่อกเนาะนี่เนาะ จะได้มัดเท่านี่ก็เอาี่น้องเนาะทีการมัดเ้องเราจะไดมัดเครื่องจุดไมหมฮนะเพราะไม้เห้องตอกระปูเรียมร้อยเนะาะธรรมดาก็พอตอกก็ได้เนาะเพราะว่าได้ตอกไปแล้วกันยากเลยเนาะมาสันซ่าเดี๋ยวนาะขั้นตอนการมัดเ้างประมาเนาะพี่น้องเนาะเราจะให้ไม้เอามาอยู่เครื่องปอกเนาะพี่น้องวิธีการใส่เนาะ ับ yeah. ้เนจะง่ายเลยเนาะวันนี้เขาจะมัดตัวนี้คือเก้าพี่น้องเนาจะย้ายไม้มาใส่เนาะมันจะเป็นการง่ายที่สุดเลยเนาะขั้นตอนการมัดเขาเนาะว่าเขาจะเสรเลยพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนาะมัดทางหน้าเรียวนาะเขาจะกลับมาม้กตอกเรื่งเนาะพี่น้องเนาะจะจะยับกลับหลังมันนั่นเงเนาะขั้นตอนการมัดเขาเดี๋ยวนาะ เพราะว่าตัวนี้เขายังมัดอะไรเนาะเพราะมันจะขึกไม้เนาะพี่น้องเนาะเขาจะวางแล้วก็ซื้อเนาะมันจะได้กลับหลังมาแด้หนึงเนาะแบบนี้เนาะตัวใหญ่ไม้เอามาใส่ทั้งด้านหลังเลยเนาะกัดมาทเขลักษณะก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนี่นี่เลยเนาะตัวนี้เอาจะล็อกเลยเนาะพี่น้องเนาะบนด้านลุ่มเนาะล็อกลักษณะเนาะพี่น้องเนาะ ก้อนห,หนี่งเนาะการจะเสกต่างก็จะจะน้อยนายนะพี่น้องเนาะมีการมัดเนาะมัน,นะจะมีอยู่หลายระบบเนาะพี่น้องเไยอันนี้แปลว่ากันหนึ่งวัสดุนเนาะมันลักษณะนี้มันจะบนหนึ่งสี่นาะพี่น้องเนาะกันล็อกเนาะเรนเนาะเรนเนาะบานี่เนะานะว่ากันนะท่านเลยพี่น้อง การมัดเขาการมัดง่ายที่สุดเลยนะเนาะเสร็จแล้วก็ตัวเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เขาเนี่ยบุ้มีเขาเนี่ยบได้มัดเนานะอาจะง่ายมาใช้ตัวมัดเดียวลักษณะง่าเนาะพี่น้องใส่ตัวเลยเนาะพี่นี้องเสร็จเนาะใส่ได้ตัวเนาะเดี๋ยวจ่ายพี่น้องเนาะจนท่อนไหมพอลยเนาะพี่น้องเนาะมีการใส่เขา จะมาใส่ชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะที่มีไม้ให้เลยเนาะเราหานมาจะเตรียมเัวเนาะจะมัดเครื่องไม้เลยเนาะพี่น้องเนาะมันงันเนาะตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะวิธีการมัดเขาเนาะตามนี้เลยเนาะจะเป็นการมัดง่ายที่สุดเลยเนาะว่ากันสั้นแล้วพี่น้องเนาะนี่ยเลยเนาะจะวางตามไม้เขาคนเนาะพี่น้องจะมัดเฉพาะตัวนี้เขาจะมัดทางเครื่องคนเนาะพี่น้องเนาะวางตามไม้ให้เรียบเขาจะมัดตัวนี้เนาะ จังยายไม้หามาใช่ว่าจะใช้เลยพี่น้องเลยมันเป็นสันมันทายพี่น้องถ้าเหาบ้ในส้ไม้หองหรือว่าแบบในแบบนึงมันจะเป็นการบรรย่าหน่อยพี่น้องเพราะว่าตัวนี้พื้นมันบ่วมมีเนาะหรือว่าทางพื้นมันจะยังลู่เนาะเป็นคานโค้งเนาะหามันลักษณะเอียวเนาะพี่น้องแา่เบื้องน้นกันเนาะต่อไปเขาจะมาเสริมอีกเนาะวิธีการใช้เรียกเสริมเนาะทีเสริมแบบใดได้เนาะ ือมันทางคานโค้ง,งเขาพี่น้องไง,องอตอนการใส่เข่าตัวมัดอัตลมบัดแล้วก็ลำพี่น้องนะนเนาะเจ็บตางกันเนานะเนาะบบนี้เขาจะหนุนขึ้นมาเลำพี่น้องเนาะนี่เลยเนาะนี่ลำพี่น้องหนะนึ่นะนง,นนง,นงไม้ลักษณะนี้เนาดเดนะ จะกลับขึ้นมาตามคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะปัดตัวนี้แล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะมัดขึ้นบ่อยๆเนาะพี่น้องเล็กมันยุ่วลุ่มเนาะเ็ะปอกเขาเขาจะกลับขึ้นมาอีกบาทนึงพี่น้องที่การไส้เนาะการง่ายที่สุดเลยเนาะเนาะการพี่น้องเลยกขาทำยามเดียรพี่น้องโอ้ยหักไาลกระหอนเขสมควรเนาะบิดตุกเนาะเตี้ยกว่ากันซะบ้านเฮาวโซนี่ก็แล้เนาะ เดี๋ยวเราขั้นตัววิธีการเพิ่นหลักสร้างใน้อพี่น้องเนาะขนาดสี่น้องพี่น้องเนาะหวัดเนาะเราจะมามัดทางด้านลูกน้อพี่น้องเนาะอันนี้เขาค่อยๆว่ากันเหน่งเนาะมาสุดซ่าพี่น้องจังบ้านี้เลยเนาะวิธีกันเนาะ กลางเอาจะรลี้ยวไปเดี๋ยวน้อพี่น้องเนาะเป็นอย่างนะั้นเนาะยัาอีกพี่น้องเลยปั๊บเฉลยเนาะตอนนี้เขาจะมัดหลังลุ่มได้เนาะบอดนี้เนาะเพราะว่าเมนะื่อกี้เขาจะมัดบพันได้เถลยเนาะสิบประมาณเนาะพี่น้องเนาะวิธีการมัดเนาะการที่ว่าผู้มีพื้นทางลุ่มเนาะพอมัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมัดง่ายว่าชันๆเนาะพี่น้องเนาะมแกะมกาเขาสิบประมาณได้เลยเนาะพี่น้อง งานนี้เราไปน้องเนาะทางนี้เำาบฟามัดเราไปน้องเนาะมัดล็อก5เซนเจนี่เนาะมันจะมีการหนึ่งติงอยู่เนาะให้มันหยาบมาทางในหลายที่สุดเนาะมันต้องมัดล็อกเป็นเดียวเนาะคานเราจะซื้อเลยประเสริฐพี่เนาะ้วกัเนาเหื่อให้กาย5เซนเราไปน้องเนาะจากยุ่นนี้ออกมาเนาะเราจะให้มันติดๆเลยเนาะพี่เนาะไป Chào thịt chào, thịt Chụp lên. พอคลิปนี้ครัเนาะเราก็จะมารีวิวเฉพาะวิธีการใส่ปอกเนาะพี่เนาะธีการใส่ปอกคานนั่นที่ว่าบุมีพื้นให้ฟองเลยเนาะวิธีใส่แบบแบบมันจะง่ายนะพี่เนาะเนาะวิธีมันซ้ำนี่แล้วเนาะมีการเอาใส่เนาะวันนี้เราจะมาไล่มัดไปตามหลังเนาะพี่เนาะเนาะคือลักษณะคือจัดยอดมัดเลยเนาะเลยเนาะวิธีการมัดเนาเอาจัดไปดูทีเลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเรียบร้อยเนาะแล้วก็ตูพื้นตัวเรนี่เรา บอมาเนาะแต่สีลักษณะเนาะบัดนี้ก็เป็นการมัดง่ายนะพี่น้องเนาะลักษณะเนาะเอาคลิปนี้ก็สิขอจบตรงนี้ก่อนเนาะคลิปต่อไปเนาะจะมารีวิวรู้วงใหม่เนาะว่าเช่อย <ừ. S 1> ่างต่อเนาะ